ก็เวียนมาบรรจบครบรอบ สิบแปด ปี การจากไปของชายผู้กล้าหาญ ชายผู้ทายท้าอำนาจเผด็จการ ชายผู้เลือกที่จะจบชีวิตมากกว่าอยู่ใต้รัฐเผด็จการ ลุงนวมทองไพรวัลย์ เป็นชื่อแรกๆเมื่อพูดถึงนักสู้ประชาธิปไตย เป็นนักสู้ของสามัญชนอย่างแท้จริง ถามว่าทำไมถึงพูดว่าเป็นนักสู้ของสามัญชน ก่อน ก่อน สิบเก้า กันยายน ลุงนวมเป็นเพียงแค่พนักงานการไฟฟ้า อ่ะ เป็นแค่อดีตพนักงานการไฟฟ้า แล้วก็เป็นแค่คนขับแท็กซี่ ธรรมดาธรรมดาทั่วไปคนหนึ่ง แต่หลัง สิบเก้า กันยา ลุงนวมทองตัดสินใจเอาสิ่งที่ถือว่าเป็นมือทำมาหากินเดียวของเขา เข้าไปชนกับ เข้าไปชนกับรถที่หุ้มเกาะ ได้รับบาดเจ็บสาหัส รักษาตัวมากกว่าหนึ่งเดือน ถามว่าคนแบบนี้เหรอที่ต้องมาตาย คนแบบนี้หรือที่ต้องมาจบชีวิต เพราะเผด็จการ ทำไมการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในประเทศไทยต้องมีคนตาย การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต้องมีคนติดคุก ทั้งที่ประเทศไทยเราปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยหาใช่ระบอบอื่น ทำไมครับ ทำไมลุงทองถึงต้องตาย ทำไมพี่น้องวีรชนพฤษภาเมษาห้าสามถึงต้องตาย ทำไมน้องวาลิสมน้อยถึงต้องตายในช่วงการชุมนุมของคณะราษฎร หกสาม นี่เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง รัฐบาลที่อดีตเคยยืนเคียงข้างกับคนเสื้อแดง รัฐบาลที่เคยสัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะอำนวยความยุติธรรมให้คนเสื้อแดง แต่วันนี้แม้แต่พวงหรีดเขายังไม่ส่งมาเลยพี่น้อง แม้แต่พวงหรีดที่เป็นแค่ดอกไม้ ก็ยังไม่คิดที่จะส่งมาเพื่อสดุดีนักสู้เพื่อประชาธิปไตย ผมไม่เข้าใจว่าบุคลากรในพรรคเพื่อไทย ไม่คิดจะมาแสดงตัว ไม่คิดจะมาสดุดีกันบ้างหรือ ในเมื่ออดีต คุณหากินกับคำว่าประชาธิปไตย คุณหากิน คุณใช้ประชาธิปไตยเป็นเครื่องมือในการปกป้องพวกคุณ แต่พอวันนี้คุณได้เป็นรัฐบาล ลูกของคุณที่คุณนับถือได้เป็นนายกรัฐมนตรี คุณกลับลืมคำว่าประชาธิปไตยอย่างนั้นหรือ คุณลืมไปหมดแล้วว่าคุณสัญญาสิ่งใด คุณพยายามเนียน ว่าสิ่งใดที่เคยสัญญา สิ่งใดที่เคยพูดลืมมันไปเสียมันเป็นแค่นโยบายหาเสียง หลังจากนี้ปองดองอย่างเดียว ปองดองอะไรความยุติธรรมไม่เคยบังเกิดกับประชาชน การปองดองการข้ามขั้วไม่ได้หมายถึงแค่นักการเมืองจับมือกันเพียงในรัฐสภา จับมือกันการร่วมกันเป็นรัฐบาลและเรียกว่านั่นคือการปองดอง แล้วประชาชนที่นั่งอยู่ตรงนี้ ญาติผู้เสียชีวิตที่อยู่ทางบ้าน ญาติผู้บาดเจ็บ ญาติคนที่ต้องสูญสิ้นอิสรภาพ ครอบครัวต้องบ้านแตกสาแหรกขาด คุณไม่คิดที่จะอำนวยความยุติธรรมให้พวกเขาเลยหรือ คุณจะมาอ้างว่าได้รับการเยียวยาไปแล้ว ได้เยียวยาผู้บาดเจ็บ ได้เยียวยาผู้เสียชีวิตไปแล้ว ก็อย่างที่ท่านหมอเหวงพูดนะครับ งั้นถ้ามีคนยิงพ่อคุณตาย แล้วเอาเงินให้คุณ เจ็ดจุดห้า ล้าน คุณเอาหรือเปล่า ก็ไม่เอา ก็ขนาดติดคุกวันเดียวยังปกป้องพ่อออกมาจากคุกได้ ก็คงไม่ต้องยิงกันหรอก ลุงนวมทองถือว่าเป็นสัญลักษณ์ในการชุมนุม ถามว่าทำไมลุงนวมทองต้องสละชีวิต ก็เพราะชนชั้นล่างอย่างเรา มีมีเพียงแค่ชีวิตและอิสรภาพเท่านั้น ที่พร้อมจะสละในการต่อสู้ พร้อมจะสละเพื่ออุดมการณ์ และพร้อมที่จะสละเพื่อต่อต้านรัฐประหาร เพราะรัฐประหารไม่เคยมีประโยชน์ใดๆกับประเทศไทย การรัฐประหารไม่เคยสร้างประโยชน์อะไรให้กับประชาชนเลย มันเป็นสิ่งที่น่าเกลียด น่าสมเพชเวทนา หลังจากนี้ก็อยากจะฝากข้อเรียกร้องไปถึงรัฐบาลที่นำโดยท่านแพทองธารชินวัตร ว่าท่านครับ ได้โปรดขอร้อง ช่วยอำนวยความยุติธรรม ให้กับญาติคนตาย ให้กับผู้บาดเจ็บ และช่วยคืนความยุติธรรม ให้กับคนเป็นที่ต้องสูญสิ้นอิสรภาพ เพราะออกมาเรียกร้องทางการเมือง ได้โปรดเถอะครับ เห็นหัวประชาชนกันหน่อย อย่าเห็นหัวแค่เพียงสสในสภา เพราะว่าเสียงพวกนั้นมันโหวตท่านได้ในสภา ท่านเลยไม่แคร์ประชาชนใช่ไหม ได้โปรดเถอะครับ เห็นใจพวกเรา และช่วยอำนวยความยุติธรรม กับนิรโทษกรรมให้คนเป็นรวมคดีหนึ่งหนึ่งสองด้วย เพราะไม่ควรมีคน ต้องติดคุก เพียงเพราะแค่วิจารณ์ ไม่ควร ต้องมีคนติดคุก เพียงเพราะเรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศที่อ้างว่าตัวเองปกครองในระบอบประชาธิปไตย ผมหวังว่า คำที่ลุงนวมทองพูด คำที่ลุงนวมทองเขียนไว้ในจดหมายจะเป็นจริง ก็คือคำว่าชาติหน้าเกิดมาขอให้ไม่มีการปฏิวัติอีก ขอให้ประเทศไทยไม่พบเจอกับการปฏิวัติอีก ขอให้ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริง ขอบคุณครับ